ก็จะมาให้ท่านผู้กำกับว่ามันเกิดเหตุที่แม่ริม ไม่ใช่สันทราย
วันวันวันนี้ปอป้องมาพบพนักงาน
เพราะว่าพอมันเกิดในที่นี้มันไม่ใช่พื้นที่ของเรา โอเค สันทรายไม่มีอะไรพี่มันตีสามโมงเช้า พรบคอมได้ ส่งมาให้เกตเพราะมันมีคำว่าสันทรายอยู่ บอกว่ามันมาจากสันทรายเราก็ไปตรวจสอบให้
อ๋อสรุปกาแฟ
ไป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 เบอร์เองนะ ไปเบอร์
นะครับ ซึ่ง ได้ดำเนินการในเรื่องนี้ นะครับตอนแรกจะไปแจ้งที่ ที่สภ.แม่โจ้นะครับแม่โจ้ครับเนื่องจากเป็นเหตุพื้นที่ของสัน อำเภอแม่ริม ก็เดี๋ยวให้ทางพนักงานสอบสวนเดี๋ยวโดยท่านผู้กำกับ รับคำร้องทุกข์นะครับ แล้วก็รวบรวมพยานฐานแล้วก็ดำเนินคดีกับผู้ เกี่ยวข้องในเรื่องนี้แล้วก็จะขยายผลเกี่ยวกับในโทรศัพท์ แล้วก็ในในสิ่งที่เขาอาจจะมีการทำใน ในเรื่องนี้ก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งในขณะนี้ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันที่ประมาณกลางเดือนนะครับ แล้วก็เพิ่งออกมาเผยแพร่คลิปนะครับ ก็ทางตำรวจเราก็รวบรวมหลักฐานแล้วก็เดี๋ยวจะขออนุมัติหมายศาลแล้วก็ดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดต่อไปครับ เรื่องหาเบื้องต้นก็คือปอาญามาตรา สองแปดเจ็ด วงเล็บหนึ่งนะครับ ก็คือทำมีไว้ นำเข้าหรือเผยแพร่อนา อนาสิ่ง ลามกอนาจารเพื่อการค้าแจกจ่ายหรือแสดงอวดแก่ประชาชน
ยังอยู่ไม่อยู่เลยตรง
ซึ่งมีโทษจำคุก สาม ปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทนะครับ ข้อหาหนึ่งนะครับ ตอนนี้ถ้ามีการกระทำความผิดตั้งแต่สองคนขึ้นไปก็ร่วมกันนะครับ ส่วนพรบคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ อนุสี่ ก็คือนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งเข้าสู่คอมพิวเตอร์ใดๆที่มีลักษณะลามกอนาจารและข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นประชาชนทั่วไปเข้าถึงนะครับ ซึ่งเป็นปรากฏทางสื่อสังคมอยู่แล้วดำเนินคดี ส่วนพรบโรคติดต่อนะครับ ที่กรณี ไม่สวมแมสนะครับไอ้ตอนนี้ตอนตอนที่เขาเจอที่แรกเขาก็สวมแมสพอตอนทำกระทำอนาจารนั้นเขาไม่ได้สวม อันนี้ก็เดี๋ยวดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ ข้อหาอื่นๆที่มีอยู่นะครับ ถ้าถ้าเข้าข้อหาใดก็จะแจ้งข้อหาไปด้วยครับ ซึ่ง จังหวัดเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่มีวัฒนธรรมนะครับประเพณี ที่ที่ยาวนานอยู่แล้วนะครับ ประเพณีที่ดีแต่มาทำลักษณะเช่นนี้ไม่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ไม่เหมาะสมแล้วก็ทำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเป็นการกระทำความผิดตามกฎหมายทั้งปอาญาและพรบคอมพิวเตอร์ครับ
ที่เกิดในพื้นที่เชียงใหม่นะฮะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านทำงานได้รวดเร็วนะฮะ อย่างที่ท่านว่าเป็นเมืองวัฒนธรรมและไม่อยากให้เด็กเอาไปทำเป็นตัวอย่าง หรือว่าเอาคนมาทำเป็นตัวอย่างแบบนี้ถ้าเราไม่ปรามนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะครับผม
สอบแผนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้ ข้อเท็จจริงมันเป็นยังไง
ขอไปต่อข้างบนก่อนค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นไงบ้างครับชี้แจงไหมครับจะชี้แจงไหมครับผม
ตอบสักนิดได้ไหมพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวขอขึ้นไปข้างบนก่อนครับ
พูดพูดสักนิดได้ไหม
เชียงใหม่จุดเดียวครับ
จุดเดียวเหรอครับ อยากจะขอโทษชาวเชียงใหม่ไหมครับ
ขอโทษครับผมอันนี้พวกผมผิดครับผมยอมรับครับ
อ่าฮะ
แต่แต่ คนที่ทำอะครับเป็นจริงๆเขาเป็นคนกรุงเทพนะครับมาอยู่เชียงใหม่ได้สองเดือนครับ
อ๋อ
เชียงใหม่ไปไหนเนี่ย
ปกติที่เราทำทำบ่อยไหมฮะคลิปเนี้ยฮะ
คลิปแนว outdoor มีไม่กี่คลิปครับ จะไม่ถ่ายการรู้เท่าไม่ถึงการนะครับแต่ผมอยากจะขอโทษจริงๆฮะเรื่องนี้
หลังเสาเสา
กรุงเทพครับ แต่ให้ผมไปไปไปทำงานเถอะครับไป สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ ขอโทษนะครับ ครับผม
นะครับอำเภอสันทรายนะครับที่บอกอำเภอสันทรายแต่เราก็ทำการตรวจสอบแล้วปรากฏว่าเหตุเกิดพื้นที่ของอำเภอแม่ริม
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นทาง ปลัดก็เลยมาแจ้งความในพื้นที่ของอำเภอแม่ริม
ขอเป็นคนเล่าเองนะฮะผมจะมาที่เชียงใหม่
ผมว่ากี่วันที่ตอนเดียว
โพสทวิตเตอร์แล้วจังหวะว่ามีน้องคนหนึ่งประมาณว่าเอ้ยถ้าใคร เขา FC อะครับเขาอยู่กรุงเทพ แล้วทีนี้เขาก็ทักมาเฮ้ยพี่ผมอยู่เชียงใหม่พอดีเลยเนี่ยมาทำงานได้เดือนกว่า ใช่ป่ะครับนี่เขาก็มาถึงเขาก็ เมย์อะตอนทักอะเขาพูดว่าแบบว่าเฮ้ยแชทนะครับตอนทักเขาบอกว่าเนี่ยถ้าถ้าเจอเนี่ยจะให้ดูดนม ลองฟังดีๆนะฮะมีคนเขาไป ผิดเพี้ยนตรงที่ว่าพี่จะให้ตังค์หนูจริงเหรอคือคำนี้ไม่มีนะฮะ เมย์เนี่ยเรียกตัวเองว่าพี่
พอแล้วนะ
แต่มันเป็นคำที่พูดว่า
พอแล้วเดี๋ยวมันจะได้ดำเนินคดี
ได้ครับ
แล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
ใช่ครับอันนี้ยอมรับครับ
พี่พี่จะให้เงินหนูหมายถึงว่าตัวของพี่เองหรือว่า
ไม่ใช่ครับมันไม่ใช่คำนั้นเลยครับ เนาะเมย์พูดว่าพี่ต้องต้องไปฟังดีๆนะฮะพี่ต้องให้น้องดูดจริงๆเหรอแค่นั้นครับไม่มีอะไรครับ
เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมนะครับ
ใช่ครับยอมรับครับ
แล้วก็ต้องถูกดำเนินคดีนะครับนะครับแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวทางพนักงานสอบสวนจะแจ้งข้อกล่าวหานะครับแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ครับ ครับ
ขออนุญาตนะครับ
เดี๋ยวขอ
มันข่าวมันแรงไปอะทั้งที่มันแบบ
แต่ให้ผมพูดตรงๆเลยก็มาจาก fake news หนึ่งที่บอกว่าเก็บเงินห้าสิบบาทนะครับ
ค่ะ
โทษทีครับปกติทำทำคลิปขายด้วยไหมครับมีกลุ่มตั้งคลิปขายอยู่
อ่ามันแค่ OnlyFans ครับ
ใช่ แฟน
ก็คือจะเป็นกลุ่มลับใช่ไหมคะมีสมาชิก
พอแล้ว
ใช่ครับพี่ไม่ได้อ่าน ทักในทวิตไอ้เฟซบุ๊กไป
ไม่เป็นไรเพราะถ้าไม่ทำ
พอรู้เรื่องผมก็ทักหาพี่เลย
จะเกิดเหตุ
ไม่คุยตำรวจวันนี้จริงๆบ่ายโมงนะครับ
อ๋อค่ะ
อันนี้ผมอันนี้ผมมอบตัวนะครับไม่ได้โดนจับครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับผม